สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผม TiGer immortal นะครับ วันนี้เป็น <coughs> อีเวนต์นะครับ Switch ชิเอล นะครับ อ่า รู้สึกว่าจะมีการ์ดที่เราต้องตามหานะครับ คือตอนแรกผมกะว่าผมจะไม่ ไม่ ไม่ทำนะครับ อีเวนต์นี้ เพราะว่าเพชรน้อยมากนะครับ แต่ว่า อืม ผมยังไม่มีการ์ดชาละวันนะครับ ซึ่งเราก็อยากได้ครับ หลายๆคนที่มีแล้วก็คือไม่ต้องตามหาเนาะ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีอะครับ อืม จะคิดว่าควรตามหานะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่มีเพชรพอสมควรนะครับ ที่จะปิดได้ แล้วก็ยังไม่มีชาละวันนะครับ ผมว่าน่าจะตามหานะครับ คนที่ยังไม่มีนะครับ แต่ถ้าใครที่มีแล้วหรือว่าเพชรคิดว่าไม่พอจะเก็บเพชรไว้ลุยจี้เครื่องรางดีกว่าก็ผ่านไปเลยครับ แต่ผมคิดว่าคือผมมีจี้เครื่องรางที่คอมโบกับชาละวันได้ได้เยอะอยู่นะครับ อืม คือเล่นกับชาละวันได้อะมันก็น่าหานะครับ ก็เลยกะว่าจะลองลองดูครับ อืม ลองดูอะเนาะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวนะ มีแพ็กฟรีผมน่าจะเปิดหมดแล้วนะ เปิดหมดแล้ว อืม ไม่มี ไม่มีนะ ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบสามเนาะ พรุ่งนี้ยี่สิบสี่ อืม พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วอะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูก็ได้ครับ นะ ว่ามันจะออกไหมนะฮะ ก่อนจะไปนะ เดี๋ยวผมขอไปปลอมตัวก่อนนะฮะ อืม ปลอมตัวก่อน อ่า นี่มันเซตนี้แล้วครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนภาษาสักครู่นะครับ แต่เรียบร้อยครับ เปลี่ยนภาษาเรียบร้อยแล้วครับ อืม สำหรับอีเวนต์นี้หลายๆคนคงจะเข้าใจแล้วนะครับ ว่าเสื้อหายากนะครับ อืม ก็ชาละวันเป็นการ์ดสายล้มนะฮะ ซึ่งผมก็ชอบแนวสายล้มอยู่แล้วนะครับ กี้เครื่องรางเราก็มีพร้อมที่จะคอมโบกับพี่ชาละวันนะครับ อ่า งั้นเดี๋ยวเราลองไปตามหากันเลยครับ ไป มาครับ เปิดที่สองร้อยแรกครับ ขอเสื้อนะ เสื้อมา โอ้โห เสื้อไม่มาเลยครับ มีเพชรอยู่ สองพันสามร้อย นะ อืม ไม่ออกเลยครับ เสื้อมาหน่อยมา ปิดแค่ สองพัน เนี่ย เสื้อ โอ้โห มีแต่หมวก มาหน่อย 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 ขอร้อง อ่า เสื้อมาหนึ่งแล้วครับ <coughs> เสื้อมาแล้วครับ มาแล้วครับ ฮึบฮึบฮึบ <coughs> โอ้โห เสื้อมาสองแล้วครับ มาครับ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เสื้อมาหน่อย อือหือ มาครับ สองร้อยสุดท้ายครับ มาครับ มาหน่อย มาหน่อย อ่า เสื้อมาแล้วครับ โอเค เพชรหมดแล้วนะครับ อืม จะขอไปดูก่อนนะครับว่า ได้ลูกบาศก์มาหนึ่ง ได้เสื้อมาสามตัวนะครับ โอเค ก็ใช้สี่เนาะ เราได้มาหนึ่งแล้วเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปิด อันนี้ก่อนแล้วกันนะ เปิดรูปบาศก์ก่อน โอเคครับ อืม โอเค อ่า เป็นชาละวันนะครับ โอเค ได้มาหนึ่งแล้วนะครับ อืม ขอไปรับเพชรดองก่อนนะครับ เพชรดอง เพชรดอง ผมไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่นะ เพชรดอง อืม คิดว่าน่าจะปิดนะครับ คิดว่าน่าจะปิดได้นะ สองพันสาม อืม ตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วนะครับ แต่ว่าชาละวันเรายังไม่มี เราก็อยากได้ไว้เล่นนะเนาะ อืม สักครู่นะครับ มารับเพชรดองก่อน ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่นะ ตอนนี้ได้ S มาหนึ่งแล้ว ขาด S อีกสามนะครับ อืม ขาดอีกสาม เราก็จะปิดอีเวนต์การ์ดชาละวันนะครับ อ่า มีแพ็คฟรีนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแพ็คฟรีกันก่อนนะครับ เสื้อมาหน่อย เสื้อ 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 ปึ๊บ อืม หมวกนะ เสื้อมา เสื้อมา เสื้อ ปึ๊บ โอ้โห ขอเสื้อ เสื้อหน่อย เสื้อหน่อย ปึ๊บ อื้อหือ หมวกนะ ขอเสื้อหน่อยครับ เสื้อมา อื้อหือ กางเกง เสื้อมาหน่อย มาหน่อย อื้อหือ หมวกเนี้ย เสื้อมาหน่อยครับ มาหน่อย อื้อหือ มาหน่อย มาหน่อย ปึ๊บ อื้อหือ กางเกงไม่ออกเลยนะครับ <coughs> อื้อหือ ไม่ออกเลยนะครับ น่าจะมีเสื้อหลงมาสักตัวนะ อืม อื้อหือ เกลี้ยงครับ โอเคครับ มาต่อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับ อ่า ตอนนี้ขาด เอส อีกสามนะครับ ไป เราไปลุยกัน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ <coughs> เสื้อไหม เสื้อไหม อ่า เสื้อมาแล้วครับ โอเคครับ สวยครับ เดี๋ยวไปแลกก่อนนะครับ ผมขออนุญาตไปแลกก่อน อ่า ได้เสื้อแล้ว ขาด S อีกสองนะครับ S อีกสองเท่านั้นนะ โอเค ได้เป็นชาละวันนะครับ อืม โอเคครับ แลกมาก่อน เราแลกมาก่อนนะ เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ เกือบแล้ว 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 นี่ นี่ อยู่นี่นะครับ เกือบแล้วครับ เกือบงาม งาม งาม ทุย งามไส้นะครับ เออ เกือบงามไส้แล้ว โอเคครับ เราไปต่อกันเลยครับ อ่า เสื้อนะ โอเคครับ มา เสื้อมา ปึ๊บ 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 อื้อหือ ขอเสื้อหน่อย เสื้อหน่อย เสื้อ ปึ๊บ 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 อืม ขอเสื้อหน่อยครับ เอา การ์ดเต็ม ขายก่อน ขาด เอส อีกแค่สองอันนะครับ ได้แล้วนะ โอเคครับ มา ปึ๊บ ปึ๊บ เสื้อมา อือหือ อีกทีนึง เสื้อมาหน่อย เสื้อมาหน่อย โอ้โห กางเกงล้วนเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดแพ็คฟรีก่อนแล้วกันครับ แพ็คฟรี แพ็คฟรี อืม โอเคครับ เปิดแพ็คฟรีก่อนเนาะ เสื้อมาหน่อยครับ อื้อหือ เสื้อมาหน่อย ไม่มานะ หมวก ขอเสื้อ ขอเสื้อ อื้อหือ มาหน่อย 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 อื้อหือ มาหน่อย มาหน่อย ฮึบฮึบฮึบ อื้อหือ กางเกงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิด เอ่อ ลูกบาศก์ ลูกบาศก์เพชรนะฮะ หาเพชรต่อนะครับ เปิดลูกบาศก์เพชรไปแล้วกันนะ อ่า ลูกบาศก์เพชรที่สะสม สะสมมานะครับ ดูว่ามีไหมเนาะ มีกี่ลูกไม่รู้นะครับ อืม โอเค น่า น่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวดู เปิดไปเรื่อยๆครับ ดูว่าได้เท่าไหร่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ อืม สามสิบ อืม ห้าสิบนะครับ อืม ได้ห้าสิบนะฮะ สวยอยู่ อืม ห้าสิบแล้วครับ อ่า สวยครับ อืม อ่า ได้สามสิบนะครับ อ่า อ่า ห้าสิบครับ สวยครับ อืม สามสิบนะครับ ได้สามร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ อ่ะ ได้ลูกบาศก์อันนี้มา เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยรับแล้วกันครับ ผมจะไปเปิดลูกบาศก์เพนกวินก่อนนะครับ ลูกบาศก์เพนกวินนะครับ เพนกวินสีเหลืองนะ เป็นลูกบาศก์ที่ให้เพชรนะครับ ซื้อเก็บเอาไว้นะครับ จากอีเวนท์ที่แล้วนะครับ อ่า รู้สึกว่ามันให้เพชรเยอะนะครับ ตัวนี้ โอเคครับ มาเริ่มลุ้นกันเลยครับว่าจะได้เท่าไหร่ ขอห้าร้อยครับ ห้าร้อยพันหนึ่งนะ ขอห้าร้อยพันหนึ่ง ปึ๊บ โอ้ ได้ร้อยเดียวครับ <laughs> ไม่เป็นไร อ่ะ ต่อครับ ขอสักห้าร้อย สองร้อย พันหนึ่งก็ว่าไป ขอเยอะๆหน่อย เยอะๆหน่อย ร้อยหนึ่ง โอ้โห มัน รอบที่แล้วยังได้ห้าร้อยนะครับ โอเค หมดหรือยังนะ เดี๋ยวผมไปเช็คก่อน อืม โอเค น่า น่าจะหมดแล้วครับ หมดแล้ว หมดแล้ว อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันต่อครับ โอเค มาครับ ขอเสื้อครับ เสื้อ อือหือ ไม่ออกนะ เสื้อมา โอ้ เต็มอีกแล้ว เป็นเสื้อนะครับ เสื้อ ปึ๊บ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  อื้อหือ ไม่ออกเลยนะครับ โอเคครับ เพชรหมดแล้วนะครับ ก็ทำไงล่ะ อืม ชาละวันขาด เอส แค่สองนะครับ เอ่อ เดี๋ยวไปดูร้านค้านะมีอะไรบ้าง ได้ เอส มาสองเนาะ ผมจะลองเติม เอ่อ แปดร้อยก่อนนะครับ แปดร้อย โอเค โอเคครับ เติมเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า แต่เราไปดูกันครับว่าเราจะปิดชาละวันได้ไหมนะครับ จากการเติม แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ อืม ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อืม มาครับ ปึ๊บ อืม กางเกง ปึ๊บ อืม กางเกงนะครับ อืม ขอเสื้อครับ เสื้อ เสื้อมา โอ้โห ไม่ออกเลยนะ เสื้อมาสักสองตัวได้ไหม สองตัวป่ะ ปึ๊บ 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 อื้อหือ ไม่มาเลยนะครับ โอเคครับ ไป เสื้อมา อื้อหือ โหดนะ อ่า เสื้อมาแล้วครับ เสื้อมาแล้วครับ มาหนึ่งแล้ว เสื้อมาครับ อื้อหือ ไม่มานะครับ ขอเสื้อนะครับ เสื้อ เสื้อมา อื้อหือ หมวก ขอเป็นเสื้อครับ ปึ๊บ เสื้อ อื้อหือ ไม่มานะครับ เสื้อครับ เสื้อ อื้อหือ หมวก ขอเสื้อหน่อยครับ เสื้อ <coughs> อ่า เสื้อมาแล้วครับ โอเคฮะ ได้แล้วนะครับ ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเปิดกันเลยครับ แปดร้อยเก้าได้เสื้อมาสองตัวนะครับ โอเคฮะ นี่ก็ขาด เอสอีกชิ้นเดียวนะครับ ก็จะได้ชาละวันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิด เปิดกันต่อเลยครับ อืม เพชรผมน้อยด้วยนะ เสื้ออีกสักตัวครับ ขอเสื้ออีกสักตัวครับ เสื้อ เสื้อ เสื้อมาแล้วครับ โอเค ขาด ชิ้นเดียวนะครับ ขาด ขาดเสื้อชิ้นเดียวนะครับ ชิ้นเดียวเราก็จะได้แล้วเนาะ อืม ผมลองดูดูกับ หิน หินเพชรก่อนแล้วนะครับ ว่ายังไงดี หินเพชร เอาไปแลกเพชรก่อนได้ไหม เดี๋ยวลอง ลองดูก่อนนะ เพราะว่ามันต้องใช้นะครับ ผมรับมาก่อนแล้วกัน เอาหินเพชรไปแลกก่อนนะครับ ถึงจะได้ไม่ ไม่ถึง สี่พัน ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ามันต้องใช้แล้วอะ เท่าไหร่ สองพันสี่ เหรอ โอเคครับ สองพันสี่ ก็ สองพันสี่ เป็น สามพันสี่ เนาะ โอเคครับ สามพันสี่ มา เราแลกอันนี้แล้วกันครับ ผมมีเนี้ย หกร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ไปครับ ใช้ไปเลยฮะ ถ้ามี สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ จะได้เป็น เก้าร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับ แต่ผมมีแค่นี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องเอาอย่างนี้ไปก่อน หกร้อยแปดสิบ เพชรนะ โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันต่อครับ ดูว่า เอส ชิ้นสุดท้ายนะ เราจะได้ไหมนะครับ เสื้อนะครับ ขอเสื้อแค่ตัวเดียวครับ จะได้ จะได้จบปิดเว้นครับ มา ฮึบ เสื้อมาครับ เสื้อ อึ๊บ อึ๊บ อื้อหือ ไม่มา เสื้อครับ เสื้อ ขอละ ขอละ เสื้อ เสื้อ เออ โอเคครับ ปิดเว้นแล้วครับ โอ้โห ก็ยังชั่วหน่อยครับ ได้แล้วครับผม ได้ชาละวันมาแล้วครับ อ่า โอเคฮะ เดี๋ยวผมไป หมุนลูกบาศก์ก่อนนะครับ อืม โอเคครับ นี่ครับ เอส อย่าแลกผิดนะครับ แลกผิดนี่งามไส้เลยนะครับ อ่า มาแล้วครับ นี่ครับ ชาละวันครับ ได้แล้วครับ แลกเลยครับ อ่า ได้มาแล้วครับ นี่ชื่อขึ้นนะครับ TiGer นะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ โอเคครับ เปลี่ยนภาษาเรียบร้อยนะครับ อ่า โอเค ตอนนี้ได้ชาละวันมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้ากระเป๋าเลยหรือเปล่านะ ขอไปดูก่อนนะครับ อ่า มาแล้วครับ นี่ครับ อีเวนต์นะ เรียบร้อยครับ ชาละวันนะ เดี๋ยวใส่เลยนะครับ อ่า โอ้โห แนะนำได้เหี้ยมาก <laughs> โอเคครับ แต่ การ์ดชาละวันนะครับ โอเคครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่อง YouTube เอ่อ TiGer immortal นะครับ อ่า ก็ หมดเพชรไปเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ตรงปกแล้วกันนะครับ ว่าหมดเพชรไปเท่าไหร่ ไม่ได้นับเลยครับ เออ ถ้า ถ้าท่านผู้ชมนับก็คอมเมนต์บอกนะผมหมดไปเท่าไหร่นะ ผมไม่นับเลย <laughs> โอเคครับ งั้นสวัสดีนะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ ทำคลิปหน้าได้นะครับ มีกำลังใจนะฮะ โอเคครับผม ก็ใครที่ปิดเว้นนี้นะครับ ก็ขอให้หมดน้อยๆนะครับ อ่า ไม่ต้องเติมแปดร้อยมันผมนะ อ่า <laughs> เก้าร้อยสิ เออ ใช่ครับ อ่า ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แต่ว่าผมน่าจะเก็บเพชรยาวๆครับ ตอนนี้หมดแล้วครับ ควรเก็บยาวๆครับ แต่ว่าไม่รู้จี้เครื่องรางอะไรจะเข้านะครับ โอเคครับ เก็บเพชรยาวๆครับผม <laughs> ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ